อ่ะ สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้มาทำอะไรอีกแล้วยายพิน นี่จ้ะ วันนี้มานำเสนออันนี้เลยโพนำเงินจ้ะ กระถางละสองร้อยบาทรวมส่งนะจ๊ะอโกนิมาอีกตัวหนึ่งจ้ะที่สวยมากจ้ะ อันนี้คือโพนำเงินนะโพนำเงินเป็นไม้ไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะจ๊ะโพนำเงินเป็นไม้นอกนะจ๊ะ นำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียมาเกือบร้อยปีที่แล้วจ้ะ โพนำเงินเป็นไม้เป็นไม้ไม้ ไม้เป็นเถานะเดี๋ยวเอาให้ดู นี่จ้ะ เอาให้ดูนะหรือให้ดูนะ เพราะว่ายายพินเคย เคยขายไม่เคยเอามาขายครั้งหนึ่งละ นี่จ้ะ โพนำเงินโพนำเงินกับมรดกโลกคล้ายกันนะ เขาจะ เห็นไหมเป็นเถานะเป็นไม้เป็นเถานะ เป็นเป็นเถาเลื้อยไปนะโตช้าโตช้าจ้ะ ถือว่าช้านะ เนี่ยยายพินปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วประมาณเท่านี้นะเนี่ย ปีที่แล้วประมาณเท่านี้นะและปีนี้แตกมาเนี่ยได้แค่นี้เองนะ ชอบน้ำไหมชอบจากไม้ทุกชนิดชอบน้ำหมดเนี่ยวันนี้ยายพินจะมาขยายพันธุ์นะ ฮะเป็นอะไรล่ะเนี่ยเธอ ตัดแค่นี้พอ เหลือโคนไว้เดี๋ยวเขาแตกอีกจ้ะ แล้วเหลืออีกนี้เอาเก็บไว้ปลูกเดี๋ยวเขาเป็นอีกจ้ะ มีดอกไหมโพน้ำเงินมี เขาก็เหมือนมรดกโลกอะจ้ะเหมือนกันเลยจ้ะ วิธีการปลูกยากไหมไม่ยากจ้ะ กาบมะพร้าวเนี่ย บางคนบอกกาบมะพร้าวต้องแช่น้ำก่อนยายพินว่าแช่น้ำแล้วมันเป็นกลิ่นเน่าๆจ้ะมันไม่ค่อยไม่ค่อยถูกใจเนาะนี่จ้ะ ลากใส่ลงไป ที่การปลูกมันไม่ได้ยากเลยจ้ะขยายพันธุ์เนี่ย อันนี้ปุ๋ยละลายช้าซื้อมาตั้งปีกว่าแล้วเนาะไม่ได้ใช้เอาใส่ไปสักหน่อยใส่ไปนิดหน่อยนะจ๊ะใส่ไปนิดหน่อยจ้ะไม่ได้ใส่เยอะนะ ใครสนใจทักมานะจ๊ะทักมาจ้ะ ทักมาเลย กระถางละสองร้อยบาทจ้ะรวมส่งนะ พ่อจ๋าแม่จ๋านอนรออยู่ที่บ้านเลยจ้ะเดี๋ยวยายพินส่งไปให้จ้ะสองร้อยบาท เดี๋ยวพอรากเดินดีแล้วก็จะ ที่แยกไว้ทีแรกมีมั่งแล้วนะ อยู่ในตระกูลอโกนิมานะจ๊ะโพนำเงินเนี่ยจ้ะสองร้อยบาทจ้ะ ใครอยากได้ทักมานะ เสร็จแล้วการจุ่มน้ำยาเร่งรากใช้ได้ ใหญ่ดีจังตอนที่ยายพินซื้อมานี่นะเขามีแค่สองใบอย่างนี้นะถ้าอย่างเงี้ยตัดได้สองยอดเลยนะเนี่ยตัดเป็นอย่างนี้ได้เลยนะ แต่ยายพินไม่ได้สตัดนะใส่หมดเลย เดี๋ยวยายพินเอานี้อีกต้นหนึ่ง ให้ดูอีกต้น แล้วอีนี้อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะเนี่ย อีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกโพมงคลจ้ะ อันเมื่อกี้โพโพโพไอ้นี่ใช่ปะอันเมื่อกี้เรียกโพนำเงินอีนี้เรียกโพมงคลจ้ะ โพมงคลเนี่ย หรือขันหมากพระราชาจ้ะขันหมากพระราชาขันหมากเศรษฐีแล้วแต่จะเรียกกันจ้ะ อันนี้เอาให้ใส่ลงไปหน่อยเนาะ อันนี้ยายพินได้มานานแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ดูแลเนาะปล่อยจมป่าอยู่เลย อันนี้เวลาเขางามๆแล้วกระดูกเขาจะสีสวยมากเลย แต่นี้ โพโพมงคลนี่จะมีด้วยด้วยนะจะมี จะมีตัวด่างด้วยตัวด่างจะราคาแพงจ้ะเดี๋ยวตัดก่อน ตัดชำไว้ก่อนอันนี้เขาเรียกโพมงคลอ่านึกออกแล้วโพมงคลโพนำเงิน ใครสนใจแบ่งปันทักมาเลยนะจ๊ะ ทำไป การที่เป็นนายตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายนะต้องตื่นต้องมีระเบียบวินัยต้องขยันถ้าไม่ขยันก็ไม่มีตังค์ใช้นะ เพราะว่าถ้าเราทำงานเป็นลูกน้องเขาเนี่ยมีมีนายอ่ะก็จะมีเงินเดือนทุกเดือนแต่การเป็นนายตัวเองเนี่ยเราต้องหาเงินให้ได้นะจ๊ะ ต้องหาเงินให้ได้ทุกวันนะจ๊ะ ถ้าหาไม่ได้ก็คือไม่มีใช้นะจ๊ะเพราะว่าไม่มีเงินเดือนสำรองให้เราเหมือนหมาไม่มีเจ้าของอะจ้ะ <laughs> ยายพินเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนจ้ะแล้วลาออกมาได้นานละ สิบกว่าปีละ เสร็จแล้วเอาน้ำยาเร่งรากลดเลยจ้ะใช้ได้แล้วแค่นี้เป็นแล้วไม่ยากมากจ้ะวิธีการขยายพันธุ์ในพวกนี้นะ อันนี้ต้นเล็กใส่ไปสองต้นเลย การค้าขายต้นไม้บางทีมันก็แพงหน่อยมันไม่ได้แพงที่ค่าต้นไม้นะมันแพงที่ต้นทุนมันต้องมีค่าขนส่งด้วยจ้ะ ค่าขนส่งเนี่ยจะทำให้ต้นทุนมันแพงขึ้นเพราะว่าค่าขนส่งมันจะแพงอยู่เดี๋ยวนี้ อัดให้แน่นๆ เพราะว่ากาบมะพร้าวมันไม่มีปุ๋ยเนาะเราต้องใส่ปุ๋ยช่วยไปหน่อยนึง ไม้พวกนี้เขาไม่ชอบน้ำมากจ้ะเขาชอบดินโป่งๆนะกาบมะพร้าวอย่างเดียวก็ใช้ได้จ้ะ เยอะไปปุ๋ยเยอะไป เยอะไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ เยอะไปก็เสียของจ้ะ เราทำไว้อย่างเงี้ยประมาณสองสามอาทิตย์ก็ออกรากได้ขายแล้วจ้ะแบบเนี้ย รากดีๆอย่างเงี้ยไวมาก ทุกอย่างต้องมีต้นทุนจ้ะ เราซื้อมาที่แรกๆเราทุนน้อยเราก็ค่อยๆซื้อทีละต้นสองต้นจ้ะพอมันงามแล้วเราค่อยมาขยายพันธุ์จ้ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อเลยซื้อเลยขายเลยอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยหน่อยจ้ะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำยาเร่งรากใส่ถังจุ่มรดเลย ให้ได้ ต้องอบไหมไม่ต้องจ้ะ ไม้พวกนี้ไม่ต้องอบนะจ๊ะ นี่เล็กปะ ใส่ไปก่อน เรียบร้อย เสร็จอีกหนึ่งงานของยายพิน แต่วิธีการรดน้ำ